สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast ประจำเช้าวันพุธที่ 14 กรกฎาคมค่ะ เงินเฟ้อสหรัฐเดือนมิถุนายนนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 5.4% year on year และ 0% month on month ซึ่งสูงกว่าที่คาดนะคะ แล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบ 13 ปีค่ะ ซึ่งเงินเฟ้อนะคะยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากฐานที่ต่ำในปีที่ผ่านมา รวมถึงราคาสินค้าที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้น จากการ reopening ก็ได้แก่รถนะคะ แล้วก็รถบรรทุกมือสองซึ่งก็บวกมาถึง 45% นะคะ น้ำมันเพิ่มขึ้นมา 45% ค่าบริการก๊าซธรรมชาติบวกขึ้นมา 16% เดินทางนะคะ ก็บวกมา 10% ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ รวมไปถึงต้นทุนสินค้าเพื่อการผลิตและก็บริโภคในเรื่องของโภคภัณฑ์นะคะ และก็รวมถึงค่าจ้างแรงงานที่สูงขึ้นจากการขาดแคลนแรงงานด้วยค่ะ ส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะ แบบไม่รวมอาหารและก็พลังงานเพิ่มขึ้นมา 4.5% year on year และ 0.9% month on month ค่ะ ส่วนงบการเงินสิ้นสุดเดือนมิถุนายนของ JP Morgan นะคะ เขาก็ EPS growth เนี่ยเติบโตมานะคะ อยู่ที่ 170% year on year ค่ะ ซึ่งบริษัทนะคะ ลดการตั้งอัตราสำรอง หลังเศรษฐกิจฟื้นตัวและรายได้จากธุรกิจวานิชธนกิจนะคะ ที่เพิ่มขึ้นชดเชยรายได้ จากการซื้อขายธุรกิจหลักทรัพย์ลดลงค่ะ ฝั่งของ Goldman Sachs นะคะ EPS เนี่ยก็โตขึ้น 140% year on year ซึ่งก็รายได้จากธุรกิจวานิชธนกิจของเขานะคะ ยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องค่ะ ฝั่งจีนค่ะ กรมศุลกากรนะคะ ก็เผยตัวเลขนำเข้าส่งออกเดือนมิถุนายนว่าเติบโตกว่าที่คาดเอาไว้ค่ะ การส่งออกนะคะ มีการขยายตัว 32.2% year on year ซึ่งก็สูงกว่าที่มีการคาดการเอาไว้ที่ 23% ค่ะ หลังจากที่เศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ ยังคงฟื้นตัวต่อเนื่อง รวมไปถึงปัญหาคอขวดในการขนส่งจากการปิดการให้บริการของท่าเรือในเซินเจิ้นเนี่ยก็มีการคลี่คลายแล้วนะคะ ส่วนการส่งออกสินค้าในกลุ่มของวัตถุดิบพื้นฐานพวกน้ำมันสำเร็จรูปนะคะ อลูมิเนียม เหล็กกล้าก็เพิ่มมากขึ้น ขณะที่การส่งออกไปสหรัฐเนี่ยลดลง 18% ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ด้านยอดนำเข้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา 36.7% year on year สูงกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ที่ 30% ซึ่งก็เพิ่มขึ้นในกลุ่มของแร่ทองแดงและก็กลุ่มก๊าซธรรมชาตินั่นเองนะคะ ภาพรวมตลาดค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐทั้ง 3 นะคะ ผันผวนในช่วงการประกาศตัวเลขของเงินเฟ้อ CPI ที่ยังคงอยู่ในระดับสูงจากผลของฐานต่ำในปีก่อนหน้าค่ะ รวมไปถึง ตัวเลขของราคาสินค้านะคะที่ปรับขึ้นจากการเปิดเศรษฐกิจใหม่อย่างรวดเร็ว ก็เลยส่งผลให้ดาวโจนส์นะคะปิดปรับตัวลบไปนะคะ 0.3% S&P 500 นะคะลดไป 0.4% NASDAQ ก็ลดไป 0.4% ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องพิจารณาในเรื่องของผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยที่กำลังจะทยอยออกมานะคะซึ่งก็มีการคาดการณ์ในเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนใน S&P 500 ว่าจะเติบโตขึ้น 66% นะคะจากนักวิเคราะห์อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามต่อไปเพราะว่าในกลุ่มธุรกิจการเงินที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็มีการถูก sell on fact แม้ว่าผลประกอบการจะออกมาดีกว่าที่คาดก็ตามค่ะ และฝั่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10ปีนะคะก็มีการเร่งตัวขึ้นมาที่ 1.42% VIX Index เป็นค่าดัชนีความผันผวนนะคะก็แตะถึงระดับ 17.1 จุดแล้วด้วยนะคะฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็มีการแกว่งตัวแบบไร้ทิศทางค่ะเปิดตลาดลบนะคะแล้วก็มีการเทขายในช่วงของประกาศเงินเฟ้อสหรัฐก่อนที่จะปรับตัวขึ้นมาปิดแบบผสมผสานกันนะคะซึ่งสต็อกยุโรป600เนี่ยก็บวกนะคะ 0.03% ในการปิดปรับตัวนะคะและ ECB เนี่ยยังคงยืนยันว่าจะยังคงไม่ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบที่รัดกุมเร็วจนเกินไปค่ะ นิกเคอินะคะปิดที่ระดับ 28,781 จุดเพิ่มขึ้นมา 0.5% อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศเนี่ยน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นก็ยกระดับภาวะฉุกเฉินในพื้นที่โตเกียวรอบที่ 4 แล้วนะคะ ฝั่งของตลาดหุ้นจีนค่ะฟื้นตัวได้นะคะปิดที่ระดับ 3,566 จุดเพิ่มขึ้นมา 0.5% ก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่ตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกของเขาเนี่ยยังฟื้นตัวได้ต่อเนื่องดีกว่าที่คาดเอาไว้นะคะหลังจากอุปสงค์ต่างประเทศเนี่ยยังฟื้นตัวรวมไปถึงการกลับมาเปิดท่าเรือในเซินเจิ้นของจีนด้วย ส่วนฝั่งของฮั่งเส็งนะคะก็ปิดเพิ่มขึ้นมา 1.6% เช่นกันค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะปิดบวกมา 1.36% โดยปิดที่ระดับ 1,570.99 จุดนะคะซึ่งก็มีข่าวดีหลายเรื่องเลยทีเดียวก็มีการเตรียมขึ้นทะเบียนยาฟาวิพิราเวียที่พัฒนาขึ้นได้ในประเทศนะคะรวมไปถึงมาตรการเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบด้วย ราคาทองคำค่ะก็ปิดบวกเพิ่มขึ้นมา 0.1% ที่ระดับ 1,808 ดอลลาร์นะคะส่วนราคาน้ำมันดิบนะคะก็อยู่ที่ระดับ 75.25 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้นมา 1.6% ยังคงได้รับแรงหนุนนะคะมาจากตัวเลขนำเข้าส่งออกของจีนที่ฟื้นตัวดีกว่าคาดแต่ด้าน IEA เนี่ยเขาก็เตือนนะคะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ OPEC Plus เนี่ยไม่ สามารถที่จะตกลงได้ด้วยนะคะรวมไปถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยเนี่ยก็อาจจะสร้างความผันผวนให้ราคาน้ำมันจนกว่าจะมีความชัดเจนนะคะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนในช่วงนี้นะคะเรายังคงมองว่า ตัวเลขนะคะทางด้านเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยผันผวนแต่ อย่างไรก็ตามเราก็คงมองว่าฝั่งของอเมริกานะคะก็ยังคงมีการให้แบบผลตอบแทนที่ดีกว่าในกลุ่มของประเทศอื่นๆอยู่นะคะและก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการปรับฐานของตลาดหุ้นเนี่ยสูงกว่าในช่วงที่ผ่านๆมานะคะยังคงแนะนำค่ะให้หาจังหวะในการเข้าทยอยสะสมกองทุนที่ให้ผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่นในระยะยาวนะคะได้แก่ 1UGG หรืออาจหันไปลงทุนในหุ้นคุณภาพนะคะผ่านทางฝั่งของกองทุน TMB GQG โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีการปรับฐานลงมาบ้างขณะที่ฝั่งเอเชียค่ะเรายังคงแนะนำเป็นกองทุนเปิดของเวียดนามนะคะนั่นก็คือตัว Principal VNEQ เป็นหลักค่ะโดยหากตลาดมีการปรับฐานขึ้นมาจริงๆนะคะเรายังคงมองว่ากองทุนที่แนะนำนี้นะคะยังน่าสนใจเติบโตได้ดีในระยะยาวแล้วก็เป็นโอกาสที่จะเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ